รีวิวร้านหมอแว่นตาตลาดพุทธ สังเกตป้าย นี่ไงถึงแล้ว พนักงานบริการดี เยี่ยม บรรยากาศภายในร้านเย็นสบาย เหมือนอยู่ลอสแอนเจลิส มีแว่นให้เลือกมากมาย เยี่ยม เครื่องมืออุปกรณ์ทันสมัย ดี ตรวจวัดจุดโฟกัสด้วยระบบดิจิตอลที่ทันสมัยที่สุด เยี่ยม วัดให้สุดแล้วหยุดที่มึน หยอกหยอก ชัดเยี่ยม สิ้นสุดการรีวิวร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพุทธ ราคาถูกคุณภาพดี บริการเยี่ยม